สวัสดีครับ ผมเปลวนะครับ จาก Channel Thepboonnum Studio นะครับผมคลิปนี้จะมาแปลกหน่อยวันนี้คือมาพูดคุย แล้วก็ไม่ได้พูดคุยเรื่องโทรศัพท์มือถือหรือเทคโนโลยีพวก gadget ที่มาใหม่ด้วย ผมจะมาพูด คุยเกี่ยวกับการทำเพลง ซึ่งมันจะเกี่ยวเนื่องกับ เราเอ่อกลุ่มคนดูที่เข้ามาดูผมในเรื่องของการทำแอปพลิเคชันทำเพลง BandLab นะครับ มันเกิดจากการที่ผมได้ยินคำถามมาจากคนที่ผมเคยคุยนะทั้งจับมานานแล้วหรือว่าเร็วๆนี้กับ เป็นคำถามที่เขามาเม้นอยู่ในคลิปของผมที่เป็นเกี่ยวกับ BandLab ผมจำไม่ได้ว่าคลิปไหนนะขอโทษด้วยเอ่อเป็นคำถามที่ว่าถ้าจะแต่งเพลงหนึ่งเพลงเนี่ยควรแต่งเนื้อร้องก่อน หรือแต่ง ดนตรีก่อน นะครับ ไอเนื้อร้องเนี่ยบางครั้งคนบางคนก็จะแยกใช่ไหมก็คือแต่งเป็นคำเฉยๆเป็นคำเหมือนเขียนกลอนนะครับแล้วก็ แต่งแล้วค่อยมาใส่ทำนองทีหลังก็คือเมโลดี้นะครับ แล้วก็ดนตรีก็คือเป็นกลุ่มดนตรีกีตาร์เบสกลองคีย์บอร์ดเปียโนเปียโนไวโอลินก็ว่าไปนะครับแต่ผมจะมัดรวมอย่างนี้ กลุ่มแรกก็คือ เนื้อร้องทำนองอันนี้คือกลุ่มแรกก็คือเป็น part ของการร้องเพลงนะครับ กลุ่มที่สองก็คือดนตรี ที่เป็น backup เป็น background ให้เรานะครับเป็น accom ให้เรา ทำอะไรก่อนดี เอาส่วนตัวนะอันนี้ขอเล่าย้อนไปหน่อยเพราะมันจะได้ทำให้คุณเห็นภาพอะไรบางอย่างที่ดีกว่ามาตอบแค่ว่าควรจะเป็นแบบไหนนะครับผมเนี่ย เริ่มต้นจากการที่ เราเล่นกีตาร์เนี่ยเราก็ตีคอร์ดจากหนังสือเพลงนะหลายๆคนน่าจะเกิดทันยุคหนังสือเพลงใช่ไหมในยุคที่แบบว่ายังไม่สามารถ search หาคอร์ดได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ เอ่อผมก็จะตีคอร์ดเพลงแล้วก็ร้องเพลงที่เราเคยได้ยินทั่วๆไปเพลงชาวบ้านเขานะครับจากนั้นเนี่ยพอเราตีไปเรื่อยๆเราก็เริ่มจำคอร์ดได้บางทีเราก็มานั่งฝึกตีคอร์ดอย่างเดียวไม่ได้ร้องเพลงของใคร แต่เราจำคอร์ดได้นะครับไอ้คอร์ดเพลงพวกนั้นแหละที่เราจำมาจากชาวบ้านนี่แหละผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยนั่งเล่นไปปุ๊บเนี่ยเพลินๆเนี่ยตีคอร์ดไปบางทีก็สี่คอร์ดวนๆไปเรื่อยๆปุ๊บฮัมเสียงขึ้นมาให้เล่นๆอย่างเงี้ยนะแล้วแบบอยู่ดีแบบเฮ้ย เฮ้ยทำนองนี้เจ๋งว่ะแบบเด้อเด้อเด้อเฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ ก็จำแล้วก็พยายามแบบฮัมไปเรื่อยๆนะครับนะโดยโดยพยายาม keep อ่าไอ้ตรงทำนองหลักนั้นเอาไว้ที่ผมที่ที่มันปิ๊งออกมาจากจากในหัวของเรานะครับแล้วก็ร้องออกมา ตอนนั้นยังไม่มีแบบเขาเรียกว่าไม่มีเนื้อเนื้อหาก่อนมีแค่ทำนองที่ฮัมออกมาแล้วก็พยายามจำไว้แล้วก็พยายามฝึกร้องวนไปเรื่อยให้มันฝังอยู่ในหัวละเพราะตอนนั้นในยุคนั้นเนี่ยโอเคผมทุกคนไม่ได้มีสมาร์ทโฟนหรือว่า feature phone ที่สามารถแบบมาอัดเสียงได้ตลอดเวลานะครับนะผมก็ไม่มีผมเป็นคนนึงที่ไม่มีก็เลยแบบต้องจำเองแล้วก็ตีกับกีตาร์ไปเรื่อยๆพักเที่ยงพักอะไรก็มานั่งตีวนๆไปแล้วก็จำเอานะครับจำเอาได้คอร์ดชุดได้แบบ คอร์ดชุดไหนมาจากเพลงเพลงนั้นบางทีเอามาดัดแปลงนิดหน่อยลองสลับดูนิดนึงได้ไหมอ่ะพอสลับแล้วมันฟังโอเคไม่เพี้ยนอะไรไม่แปลกอะไรก็ตีวนอีกก็ลองทำไปอีก จากนั้นก็เริ่มแบบเอ้ยจำได้แล้วลองใส่เนื้อร้องดูอะไรเงี้ยอ่ามันก็จะรู้สึกว่าเออว่าได้ว่าได้อยู่ว่าอย่างเงี้ยนะครับนะแต่ว่าแน่นอนทุกอย่างก็จะต้องดนตรีมาก่อนแล้ว อ่า เสียงร้องกับทำนองของร้องเนี่ยค่อยมา ทีหลังนะครับก็คือต้องขึ้นอยู่กับดนตรีขึ้นอยู่กับคอร์ดที่เล่นนะครับคราวนี้ถามว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นในแง่นึงก็ต้องบอกว่าผมก็ชอบดนตรีแต่ว่ายังไม่ได้มีความรู้เยอะที่สามารถแกะเพลงเองได้ไม่สามารถมีความรู้ในระดับที่ รู้ได้ว่าท่อนนี้ทำนองแบบประมาณนี้เนี่ยประโยคนี้เนี่ยต้องใช้คอร์ดอะไรนะครับนะหรือใช้คอร์ดชนิดใดดีต้องเติมคอร์ดต้องเติมตัวเซเว่นเข้าไปไหมต้องเติมตัว sus ทู sus โฟร์ อะไรไหม ไม่รู้แบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาศัยคอร์ดของชาวบ้านอยู่ดีแค่อย่างที่บอกคือเอาอาจจะมาสลับกันเล็กน้อยนิดหน่อยให้มันฟังดูไม่เพี้ยนใช่ไหมอ่าก็เลยจะต้องทำดนตรีก่อนเนื้อร้องนะครับแต่พอโตขึ้นเรื่อยๆนะครับได้ไปเรียนดนตรีต่ออะไรเงี้ยเริ่มมีความรู้แล้วนะครับเราก็จะเข้าใจวิธีการแกะเพลงมากขึ้นนะครับจากการฝึกซ้อมจากการทำวงก็ว่าไปนะครับ อ่ามันก็จะมีหลายๆครั้งที่เราได้เนื้อร้องมาได้ทำนองมาแล้วเราก็มาแต่งดนตรีครับเข้าไปทีหลังนะครับแต่ในช่วงที่ผมเริ่มทำงั้นบอกตรงว่าค่อนข้างยากแล้วก็รู้สึกว่ามัน มีบางคอร์ดที่เหมือนจะลงกับเสียงร้องนั้นแต่มันไม่ลงสุดท้ายแล้วพอเราผ่านช่วงวัยนั้นไปแบบสมมติเพลงนั้นทำไม่สำเร็จนะพอมาตีใหม่เฮ้ยเปลี่ยนเป็นคอร์ดนี้ฟังดูดีกว่านี่หว่าอะไรเงี้ยเพราะเพราะเราเริ่มมีความรู้ในทฤษฎีมากขึ้นเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าถ้าจะแยกกันว่าคุณจะทำอะไรก่อนให้คุณดูที่ทักษะดีกว่าผมรู้สึกว่าการที่จะ แต่งทำดนตรีก่อนหรือตีคอร์ดขึ้นมาก่อนให้ได้ก่อนเนี่ยแล้วค่อยใส่เนื้อร้องใส่ทำนองร้องตามเข้าไปเนี่ยมันเหมาะกับผู้เริ่มต้นที่จะเล่นดนตรีหรือผู้เริ่มต้นที่จะแบบเริ่มอยากทำเพลงมากกว่า นะครับแต่ถ้าคุณมีความรู้อยู่แล้วมีความรู้สูงอยู่แล้วแกะเพลงเป็นด้วยอะไรด้วยใช่ไหมแกะคอร์ดเป็นอ่ะบางครั้ง คุณก็เอาไปทำฝั่งนั้นก่อนก็ได้ก็คือไปแต่งเนื้อร้องให้เสร็จบางทีคุณอาจจะมีไอเดียเขียนคำกลอนคำร้องขึ้นมาได้เขียน rhyme ของคุณได้แล้วคุณก็แบบ สามารถร้องเป็นทำนองยาวๆได้แล้วก็คุณสามารถแกะคอร์ดได้อย่างเงี้ยนะครับใส่ประดับคอร์ดต่างๆมีคอร์ด seven seven อะไรเข้าไปได้สวยงามก็ไปทำตรงนั้นก่อนเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคลิปนี้อาจจะตอบได้ง่ายมากๆเลยก็ได้ว่า ไม่มีอะไรตายตัวในการทำเพลงของตัวเอง นะครับไม่มีอะไรตายตัว เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เหตุการณ์ด้วยเพราะผมเองพอในช่วงวัยหนึ่งพอแบบ เริ่มมีความรู้แล้วก็ไม่ต้องพยายามที่ต้องไปนั่งตีคอร์ดอะไรก่อนหรือว่าเล่นคอร์ดบนเปียโนอะไรก่อนเนี่ยบางทีผมแบบขับมอเตอร์ไซค์ไปขับรถอย่างเงี้ยขับรถไปปุ๊บ อยู่ดีก็มีเนื้อร้องทำนองโผล่มาเป็น key แบบอ่าเป็นเหมือน keyword สั้นๆ หรือประโยคสั้นๆก็แบบเออก็จำไว้นะครับในยุคนี้ก็ง่ายใช่ไหมมีสมาร์ทโฟนใช่ไหมบางทีพอมันเด้งมาในหัวปุ๊บผมจอดรถเลยจอดรถถือเปิดอัดเก็บเอาไว้เป็น phrase สั้นๆหรือว่าจะเป็นท่อนสั้นๆประมาณนั้นนะครับแล้วก็ค่อยเอามาขยายในทีหลังถ้ามีเวลาทำบางครั้งก็บางอันนี้ก็ยังอยู่ในในใน track list ของการ record อยู่เลยนะยังไม่ได้เอามาทำเลยก็มี นะครับบางเพลงแบบคิดไปโอ้โหจนจนแบบ จะจบเพลงเลยนะหมายถึงเนื้อร้องอย่างเงี้ยนะ แล้วก็พอเราจำได้นะครับอัดมาแล้วก็มาลองแกะดูบนเปียโนบ้างบนกีตาร์บ้างแล้วแต่ช่วงเวลาที่สะดวกอะไรเงี้ยนะครับมันก็มันก็จะเป็นอย่างนั้นมันเป็นเรื่องของ อ่าความสามารถที่โตไปตามวัยด้วยนะครับอือฮึ ถ้าจะถามว่าสมมติตัวผมเนี่ยให้เคาะเลย อยู่ทีมไหน ระหว่างทีมที่ทำดนตรีเสร็จก่อนแล้วค่อยใส่เนื้อร้องเข้าไปกับทีมที่ แต่งเนื้อร้องให้เสร็จก่อนชอบแต่งเนื้อร้องชอบเขียนคำก่อนไล่คำพูดต่างๆวาจามาให้เสร็จก่อนแล้วค่อยใส่ไปแกะคอร์ดแกะอะไรที่หลังเนี่ยผมอยู่ทีมไหนผมชอบอยู่ทีมที่ทำดนตรีก่อนเพราะส่วนหนึ่งก็คือว่า อย่างที่ผมเล่ามาตั้งแต่อดีตว่าเออมันง่ายกว่าสำหรับคนเริ่มต้นด้วยนะครับไม่ต้องมาพยายามแกะเสียงตัวเองก่อน สองคือผมไปเรียนดนตรีผมได้ไปเรียนดนตรีประกอบภาพยนตร์แล้วผมเรียนกับการแต่งเสียงดนตรีมาเยอะ คือทำดนตรีโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเนื้อร้องก็ได้มันทำให้ผมติดกับนิสัยที่แบบว่าชอบคิดดนตรีก่อน นะครับผมก็เลยอยู่ทีมนี้นะครับทีมของการทำดนตรีให้เสร็จแล้วค่อยใส่ร้องเข้าไปและผมรู้สึกด้วยว่าเวลาผมมีชุดคอร์ดหรือชุดทำนอง harmony อะไรไว้ก่อนน่ะหรือมีดนตรีทั้งทั้งแพ็คจนดนตรีแบบเสร็จแล้ว ผมรู้สึกว่าเวลาผมใส่คิดทำนองร้องเข้าไปอย่างเงี้ยผมรู้สึกมัน flow กว่ามันได้ทำนองที่ฟังดูเอาพูดง่ายคือเพราะกว่า อ่าอันนี้เพราะในความคิดเห็นของผมเองนะ เพราะกับการที่แบบผมพยายามอยู่ลอยๆแล้วก็นั่งนึกแล้วก็แต่งเป็นคำพูดวาจงวาจาออกมาแล้วก็พยายามใส่ทำนองเข้าไปเลยทันทีอย่างเงี้ยโดยที่ไม่โดยที่ไม่จับเครื่องดนตรีอันนั้นผมจะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันทำแล้วมันไม่ได้ทำนองที่เพราะตรงใจเท่าไหร่ นะครับน้อยมากที่จะที่จะรู้สึกว่าจะเจออะไรที่เพราะแต่ถ้าเกิดว่าตีคอร์ดมาก่อนเล่นคอร์ดมาก่อนได้ทำนองดนตรีได้ backing track มา มักจะได้ทำนองเพลงที่ดีกว่า นะครับแต่ก็จะมีข้อเสียผมบอกให้ฟังก่อนเลยในทีมของผมคือ บางครั้งพอเราใส่ดนตรีเราทำดนตรีเป็นเริ่มใส่ดนตรีเข้าไปจุกจิกใส่เอฟเอฟเฟกเยอะเกินพอจะใส่เนื้อร้องเข้าไปแม่งแบบพออัดร้องปุ๊บเนี่ยอัดยากว่ะ เออทำนองมันเพราะว่ะแต่พออัดร้องปุ๊บแม่งไอ้ท่อนฮุกเงี้ยร้องไปเอาไปตีกับเสียงทำนองดนตรีบางอย่างที่มันวิ่งไปวิ่งมาเหมือนกันมันชนกับเสียงร้องแม่งเสียงเกิด dissonance เสียงกัดกันเงี้ย ก็ไม่ได้อีกนะครับก็ก็ทำให้เกิดความไม่ flow ก็ต้องมาตัดออกลื้อออกบ้างจนเหลือกีตาร์เบสกลองแค่นี้อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราถ้าจะทำแบบผมคุณก็ต้องคิดก่อนด้วยว่า ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเนื้อร้องไม่มีทำนองอะไรที่เป็นเกี่ยวกับการร้องแต่ว่าเราก็ต้องคิดคร่าวๆว่าเอ้ยโซนเนี้ยเราจะเราจะร้องเยอะเราจะแรปว่ะหรือจะร้องเสียงสูงๆเราก็ต้องทำดนตรีให้มันเลี่ยงในจุดนั้นไปเพื่อให้เกิดพื้นที่ว่างสำหรับการอัดร้องเข้าไปคุณก็ต้องคิดตรงนั้นด้วย นะครับนะไม่ว่าคุณจะทำบนแอปพลิเคชัน BandLab หรือทำบนแอปทำเพลงโปรแกรมทำเพลงไหนๆก็ตามนะครับเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกส่วนก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเป็นคนที่ แต่งเนื้อร้องก่อนแต่งอะไรก่อนคุณก็ต้องมั่นใจว่าคุณ จะสามารถแกะคอร์ดได้ และไม่ใส่คอร์ดที่ผิดเข้าไป บางครั้งคอร์ดบางคอร์ดที่ผมเคยเล่าไปว่าบางทีมันเหมือนจะตรงนะแต่ถ้าเราฟังดีๆคือจริงๆมันจะเจอคอร์ดที่ดีกว่าเหมาะสมกว่าคุณก็ต้องดูอารมณ์เพลงคุณด้วยบางทีคุณใส่ไปปุ๊บเนี่ยเฮ้ยตอนร้องฟังโอเคว่ะทำไมพอใส่คอร์ดนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยเออมันก็ฟังไม่เพี้ยนนะฟังก็เข้ากันแต่ทำไมมันฟังดูแล้วแบบไม่เพราะเหมือนที่เราร้อง pure ๆวะ ก็ต้องเป็นเรื่องของการใส่คอร์ดใส่อะไรให้มันถูกต้องด้วย นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าถ้าคุณสามารถเป็นคนที่คิดเนื้อร้องทำนองได้ลอยๆเนี่ยการมาทำดนตรีทีหลังก็จะง่ายกว่าเพราะมันมีเนื้อร้องนำอ่านะครับมันก็เป็นสิ่งเป็นสิ่งที่ผมว่าเป็นข้อดีเหมือนกันนะครับแต่ผมก็ยังทุกวันนี้ยังยืนหยัดในทีมของการทำดนตรีก่อนอยู่ดีนะครับเพราะรู้สึกชอบมากกว่านะรู้สึกว่ามันมันเหมือนกับว่า เหมือนเหมือนได้ทำเพลงเสร็จไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเอออย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็ค่อยมาเจาะร้องทีหลังอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็โอเคคุณอยู่ที่ไหนยังไงคุณก็มาบอกผมแล้วกันเม้นไว้แล้วก็มาคุยกันลองดูนะแบ่งประสบการณ์ลองแชร์ประสบการณ์เผื่อมีเพื่อนๆคนอื่นเข้ามาอ่านนะครับคราวนี้ผมก็จะบอกภาพรวมอีกทีหนึ่งว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ทีมไหนสุดท้ายแล้วนะครับอย่าคิดแค่ว่า คุณจะต้องทำทำนองให้เพราะอย่างเดียว ใส่เนื้อร้องให้มันแบบมีคำแบบจับจิตจับใจอย่างเดียวคุณต้องรู้ด้วยว่ามันยังมีอีกหลายๆอย่างในการทำเพลงหนึ่งเพลงรอคุณอยู่ การ อัดเสียงที่ดีการมีซอสที่ดีเข้ามาทำเสียงการ mixing ที่ดีการรู้จักคิดเอฟเฟกต์การใส่ delay echo ให้เป็นการใส่ reverb เสียงก้องให้เป็นการ ที่จะใส่เอฟเฟกต์ให้เครื่องดนตรีบางอย่างใส่ modulation บางอย่างเข้าไปบางทีโอ้โหกลองตีมาโป๊ะแป๊ะโป๊ะแป๊ะกับร้องเนี่ยฟังดูก็โอเคแล้วนะแต่พอเฮ้ยกลองเนี่ยมีใส่ delay นึงให้ snare มีเสียงแบบแป๊ะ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 มีเสียงสะท้อนอย่างเงี้ยตีแฉเข้าไปปึ้งทีนึงเนี่ย มีเสียงก้องกว้างๆลอยๆเนี่ยเฮ้ยเพลงฟังดูใหญ่ขึ้นมาเฮ้ยฟังดูดีขึ้นมาก็ต้องทำให้เป็นเหมือนกันนะครับ และถ้าอย่างก็คือถ้าเกิดคุณทำไม่เป็นคุณเอาใจใส่อย่างเดียวก็ไม่ได้อีกมันจะทำให้บางอย่าง ในเพลงคุณเละเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าอยู่ทีมไหน คิดถึงการทำงานให้เป็น process คิดตั้งแต่ต้น จนจบให้ได้มากที่สุดและก็ค่อยๆทำไปและระหว่างที่ทำต้องพยายามนึก นึกให้ดีๆว่า อะไรจะเกิดขึ้นด้วย นะครับคาดคะเนไว้หน่อยแล้วกันนะครับดนตรีเป็นเรื่องของจินตนาการนะครับแต่เมื่อไหร่ที่มันมาอยู่ในระบบของการใช้อัดเสียงอยู่ในระบบของดิจิตอลระบบของการทำที่มันมีลำดับขั้นตอนเนี่ย จินตนาการก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าคุณจะต้อง วางแผนที่ดีๆนะครับผมอาจจะไม่ใช่คำว่าต้องมีความรู้อะไรขนาดนั้นมันดูเหมือนแบ่งแยกไปนะครับ ผมมองว่าให้เรามีจินตนาการและมีการเตรียมตัวและมีการวางแผนให้ดีๆในการอัดเสียงผมเชื่อว่าคุณก็จะได้เพลงที่ดีอย่างน้อยมันก็จะถูกใจคุณตรงใจคุณที่สุดแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายคนที่ชอบเพลงคุณแล้วก็ ความเพราะของคุณ ก็ เป็นความชอบส่วนตัวถ้ามันทำได้มันดีพอแล้วที่คุณรู้ว่านี่คุณสุดเท่านี้แล้วในตอนนี้ในวัยตอนนี้คุณทำได้ ก็จงโอเคกับมันห้ามเอาเพลงของคุณไปเปรียบเทียบกับใครและอย่าให้เอาความไพเราะของเพลงของคนของคนอื่นเขามาเป็นมาตรฐานในการบอกบอกถึงเพลงของคุณว่าเพลงของคุณเนี่ยมันดีอยู่แค่ไหนนะครับ เพราะคนเรามันชอบไม่เหมือนกันนะครับคนอื่นอาจจะชอบเพลงนั้นไม่ชอบเพลงคุณบางคนอาจจะชอบเพลงคุณแต่ไม่ชอบเพลงนั้นก็ได้เหมือนกัน นะครับก็คิดว่า ฝากไว้เท่านี้นะครับนะสำหรับการที่มาพูดถึง การทำดนตรีนะครับนะโดยเฉพาะเพลงของตัวเราเองนะครับว่าจะอยู่ทีมไหนทำดนตรีก่อนแล้วค่อยใส่เสียงร้องหรือจะแต่งเสียงร้องแต่งทำนองร้องให้เสร็จก่อนแล้วค่อยทำดนตรีทีหลังก็ ยังไงมาแบ่งปันกันนะครับนะก็อย่าลืมนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Thepboonnum Studio ของผมด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับผมใครเข้ามาดูใหม่ๆแล้วชอบกดติดตามไว้ด้วยกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวก็จะมีคลิปของ BandLab อะไรด้วยเหมือนกันแล้วก็มีอาจจะมีคลิปแอปพลิเคชันทำเพลงอื่นๆตามมาด้วยก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับไปแล้วครับสวัสดีครับ